สวัสดีครับ อยู่ในช่วงคุยกับโหนกนะครับ ในรถ Civic เอฟ ซี กับโช้คที่เป็นไวรัลที่สุดในประเทศไทยในวันนี้ นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูคลิปสำหรับโช้ค Caribian ในรุ่น Fin RR นะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย ทำไมพี่โหนกไม่ทำ Caribian ออกมาสองรุ่นแล้ววะ คลิปที่แล้วตอบรับดีมากและโช้คมันขับดีจริงๆวันนี้ผมจะบอกเลยว่า ในงบ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ไม่น่าจะมีโช้คตัวไหนขับดีเท่าตัวนี้แล้วสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้เราปล่อยไปคันหนึ่งละ เรามาหาสูตรโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีวะ จนวันนี้เราเจอสูตรที่แท้จริงของรถโช้คแบรนด์นี้แล้ว นะครับก็อย่างที่บอกแหละราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แต่ควบคุมหมด มาดูผลิตภัณฑ์วันนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงไปชมกันเลย ขออนุญาตนั่งตรงนี้แล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับโช้คตัวนี้เป็นโช้คแบรนด์ Caribian นะครับกระบอกโช้คจะเป็นแบบ หน้าตาแบบเรียบหรูหลายคนอาจจะตกใจเฮ้ยมันเป็นรุ่น Fin RR ทำไมติดสติกเกอร์ Fin RS สติกเกอร์หมดครับผมนะครับสติกเกอร์ตัวจริงตรงนี้เป็น Fin RR Fin RR เนี่ยจุดแตกต่างกับ Fin RS คืออะไร หนึ่งน้ำมันในกระบอก จะหนืดกว่ารุ่นของ Fin RS สอง ตัว สปริงเนี่ย จะมี helper spring มาด้วยในคู่หน้า นะครับตัวนี้มี helper spring ให้ในชุด นะครับแต่การปรับเซตอยู่ที่สูตรแต่ละร้านละ ได้โช้คดีๆหนึ่งชุด มาหน้าตาก็ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะดูดีเลย นะครับ จุดที่ผมว่าเฟี้ยวคือตัวนี้ มีลูกหมากกันโคลงให้ด้วย ซึ่งเป็นลูกหมากกันโคลงที่สามารถปรับระยะได้ นะครับส่วนตัวผมเนี่ยบอกตรงๆบริษัทให้ผมรีวิว ตอนแรกจะไม่ทำรีวิวพอไปขับนั่งรถมาทีหนึ่ง เฮ้ยพูดตรงๆว่า โคตรชอบ ชอบมากในในราคาแบบ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งวันนั้นผมไปลองเนี่ย ไม่ได้ไกล แล้วก็ขับแล้วรู้สึกแบบ คือมันประทับใจอะนะครับก็เดี๋ยวลองประกอบดูก่อนดีกว่าเดี๋ยววันนี้พาไปลองนั่งด้วยคันนี้แล้วกันเนาะ นะครับก็ถ้าดูขั้นตอนการประกอบแล้วเดี๋ยวมาดูตอน เราใส่โช้คเสร็จกันดีกว่านะจ๊ะ
Take me to another place.
ครับมาอยู่บนรถ Civic เอฟ ซี นะครับ อี แอล นะคันนี้ อี แอล นะครับก็พามาลองโช้ค แบรนด์ Caribbean ก็พามาลองหน่อยละกันนะครับผม Carbbean Fin RR โอเคแหละในคลิปที่แล้วเราเคยพูดไปแล้วว่า โช้ค Caribbean นะครับเออบนรถเล็กขับดีซ่า ซึ่งวันนั้นผมก็ขับรถรถใหญ่ไปคันนึงก็คือรถรถอีรุ่นนี้เหมือนกันเนี่ยแหละ นะครับก็เรากำลังหา เบอร์น้ำมันกับสูตรที่แท้จริงกันอยู่ นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าแบรนด์ Caribbean เนี่ยในในตัวตัว Fin RR เนี่ย มันเป็นเบอร์น้ำมันเบอร์พิเศษ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเซ็ตนุ่มในวันแรกเนี่ยมันจะติดปัญหาว่ารถมันจะเด้งเอ๊ะงงปะ งงเนาะไม่ต้องงงครับเพราะว่ามันคือข้อมูลที่แท้จริง น้ำมันของเบอร์ Caribbean เนี่ยแต่ละเบอร์แต่ละรุ่นมันจะคนละเบอร์กัน นะครับถ้าเป็นเบอร์ศูนย์แปดหกก็โทรติดเลยทุยนะครับอ่ามาลองมาลองมาลองเลิกแล้วเอาสาระละสาระการเรียนรู้ นะครับฉะนั้นเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาลองนั่ง Caribbean หน่อยว่า feeling เป็นยังไง นะครับเรามาลองสอบถาม ผู้นั่งเนี่ยนะเรามีผู้นั่งมาสองเหยื่อคืออย่างถามผมก่อนแล้วกันตัวผมเองเนี่ย feel คือตอนนี้ มีอาการกระด้างนิดหน่อย นะครับเพราะว่าเราเซตแบบ แนวแบบเตี้ยเลยคันนี้ นะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเราทำเตี้ยเนี่ยรถที่เตี้ยเนี่ยปัญหาคือเรื่องทรง นะครับฉะนั้นถ้าเราเราอยากทำเตี้ยมากๆเนี่ยบางทีอาจจะเป็นการเครนสปริง นิดนึง นะครับ อย่างตัวเนี้ย ก่อนหน้านี้ผมทำไปเนี่ยลูกค้าผู้ใหญ่ จะเน้นทรงแบบ ไม่ต้องเตี้ยมากครับทรงสูงหน่อย นะครับอย่างตัวนั้นน่ะจะจะค่อนข้าง feel มาเนียนเลย แต่คราวนี้จะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าตอนนี้เออ feel พอมันเตี้ยปั๊บ นะครับระยะ stroke หรืออะไรเนี่ย อาจจะต้องรอการนวดน้ำมันก่อน นะครับต้องถามว่าตอนนี้ถ้าเป็นคนชอบ feel แน่นๆกับรถเตี้ยๆก็อาจจะชอบ อ่าอันนี้ในส่วนตัวผมนะอ่ะมาสอบถามตากล้องหน่อยครับ
โอเคนะพี่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดีเลยแหละ นุ่ม
อ่ะตั๊บเป็นไงบ้างตั๊บ
นุ่มนุ่มก็นุ่ม
นุ่ม นุ่มเนาะอ่า
นุ่มพี่
เออ feel ไม่ไม่กระดกกระดากเนาะ
ไม่มีพี่ไม่มี ไม่มีปึ๊กปักเลยเลย
เออ เออ นั่นแหละ นะครับก็นี่คือเสียงจากผู้นั่งเพราะเราเป็นผู้ขับอยู่ตอนนี้เราก็ปุ๊บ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 อยู่อ่าเพื่อถามว่าอย่างที่บอกแหละว่า ในส่วนตัวผมเนี่ย ในราคาโช้ค สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทในวันนี้ ตายกูบอกเลย ใครจะ สู้กับ Caribbean วันนี้ก็เหนื่อยหน่อย นะครับคือต้องบอกก่อนว่าราคาเนี่ยคือตัวแปรเว้ยวันนี้ในในหลายๆคนเนาะฉะนั้นถามผมว่าใน rate ราคานี้ เอาตรงผมว่าในโช้คที่ราคาเพื่อนบ้านอะ ใน rate เนี้ย เอฟ ซี ตัวนี้ผมว่าจบนะในในราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับอ่า ส่วนเรื่องการปรับเซสเนี่ยก็ อยู่ในช่วงกำลัง หา เบอร์ที่แท้จริงอยู่ว่าเราจะไปใช้เบอร์อะไร นะครับอ่า ซึ่งทางผมวันนี้ผมก็ก็ก็ชอบอะ ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันกระโดกกระด้ากระโปกกระแป๊กขนาดนั้นอ่าก็ก็โอเคเลย feel ดีดีนะครับในราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ฝากไว้ละกันนะครับแบรนด์น้องใหม่ Carbbean นะครับบน บนร้าน P สองพันสิบสาม นะครับถ้าใครอยากมาลองอยากมาดู feel อยากสอบถามว่าในอนาคตกำลังจะมี เอฟ ดี เอฟ ซี เอฟ บี F มีแม่งมาทุกตัวนะ F ทุก F อะ เอฟ ดี เอฟ บี เอฟ ซี เอฟ เค เอฟ อี มาดิครับ อ่าส่วนพวก Mazda หรือตัวอื่นผมว่าต้องรอสักนิดหนึ่งนะครับกำลังจะมีแต่ว่ายัง ไม่ใช่เร็วๆนี้แล้วกัน เนาะ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกดไลค์ให้พี่สมันติพามนะครับสวัสดีครับ